เดี๋ยวทั้งเกมคิวตัวเดียว โอ้โหทั้งเกมผมคิวตัวเดียว ใน stream มีคนจะเล่นอีกปะไม่มีผมกดตี้นี้เลยนะ จะเล่นตาท้ายแล้วตีสี่แล้ว ผมต้องไปอาบน้ำนอนแล้ว พร้อมป่ะทุกคน
ความแล้ว
พร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่า มาตาตาท้ายแล้วนะหนุ่มๆ
Okay.
เพราะวันเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ stream ด้วย
ถ้าคนเล่นเยอะๆก็เตะเลยบอกว่ามาค่อยมาใหม่ตาหน้าให้คนอื่นเล่นบ้างอย่างเงี้ย
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหมพี่เหมือนในเหมือนในเหมือนในคอมเมนต์ไหมไก่โก
ไก่โก <laughs> ตอนนี้ตาท้ายแล้วทุกคน ขอดาวนะ
ช้างน้อยหลุดช้างน้อยหลุดช้างน้อยหลุด
โถมเลยปะล่ะช้าง
เอ้ยมันไปไหนแล้วเนี่ย
ช้างหลุดโถมเลยปะล่ะ เดี๋ยวช้างสองตัว
เฮ้ยมาบ้านเราแล้วตัวหนึ่ง
เฮ้ย ช้างแม่งเล่น เข้าหัวไปดิ
ตกใจหมดเลยเฮียซ่อนอย่างเนียน
โอ้ช้างแม่งเล่นแง่ ช้างแม่งมีสองตัว
พี่
สวย
โอ้ ก็ว่าวิ่งติดอะไรวิ่งติดช้างไอ้ช้างมันคลานอยู่ข้างหน้า ไม่ไปสักทีวะ
เอาชนะแล้วเหรอ
แป๊บเดียวนะเนี่ย
ไม่ทันได้ออก
อี
ไม่ทันได้ออกแรงเลย
ยังไม่ทันได้ตัดหัวช้าง ไอ้ถ้าเราถ้าเราตื่นแล้วเราเล่น Free Fire ทั้งวัน
โห
ไม่พี่ ไอดีไอดีรหัสหลักอะรหัสหลักมันอยู่แค่โกเองพี่
โอ้โหลาหลักอยู่โก
เอ้าโอ้โหกูอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวผมต้องถามก่อนดีกว่า อายุเท่าไหร่กันบ้างดีกว่า ผมจะได้เรียกถูกว่าผมเป็นพี่ผมเป็นน้อง
อายุสิบหกครับ
Okay.
อ๋อ โอเค ผมอายุยี่สิบเอ็ด
เอ้าใครยิงวะ
ช้างบนหัวตัวหนึ่ง
ยาจก
ช้างบนหัวเรือเรือตัวหนึ่ง
จกผิดคันแรก
ช้างหัวเรือตัวหนึ่งนะ หัวเรือข้างบนสุดเลยนู่นอะ
ช้างกำลังขึ้นบ้าน
ช้างแตกละ
ช้างอยู่บนบันได
หลังเข้าเหรอ
สองตัวพี่ โอ้โห
เข้าใจ
ใครกัน สองตัวครับ เด็ดตัวเดียว
เฮ้ยเดี๋ยว
ลงไปเลยแตกหมด
มันช้างทั้งตี้ปะเนี่ย
เอาไปคนละไลน์ ใช่ช้างทั้งตี้เลย มีตัวหนึ่งไม่ใช่ช้าง
เดินไปไหนแม่งมีแต่ช้างวิ่งช้างวิ่ง
พี่ พี่จะเตะผมได้ไหมพี่
เก็บปืนเนี่ย
เตะผมได้ไหม เตะตอนเล่นเนี่ย
เอาระเบิดระเบิดเจ้าเดิม
เออ มาเลยมาเลยมาเลยระเบิดระเบิด
อ่ะเดินเดินมาเก็บเลยระเบิด
พี่ครับพี่พี่ครับ
พี่ไปปั๊บพี่ปารัวๆเลยนะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่สูง
เจอหัวช้างละ
ก็วิ่งมาหัวแตกแล้ว
ล้มหนึ่ง โอ้ยกูหลอนกับช้างเลยวะ หลอนกับช้างเลยวะ
พี่ลงมาชุบก่อน เกม
เอาวะแรงแดงผมโซโล่เดี่ยวเลยวะ
เกมยาจกครับ
เอ้าเพื่อนโอ้ยเราลืมดูเลยก็ เอ้า
เรียกผมเรียกอยู่ครับ
เฮ้ย
ผมเรียกตั้งนานแล้วพี่
เฮ้ยมัวมัวมัวแต่ยิงไอ้ช้างฝั่ง เลย
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย เนี่ยแหละแรงแดงแบกตัวจริง
ไปเลยครับ เอาไปคนละไลค์
แรงแดงแบกตัวจริง
ไม่เข้าใจ ทำไมมีเราคนเดียวที่ตายทุกตาวะ
เฮ้ยผมก็ตายทุกตาปะใช่วะ
ไม่ไม่ไหวแล้วเล่นสไนเลย โอ้จะได้ระเบิดเลยยังไม่ทัน
สองคนนั้นดาวเท่ากันนั่นน่ะ
เฮ้ยแต่ damage เยอะกว่าคนไม่ตายอีกเนี่ย
เล่นไม่เก่งครับ เล่นไม่เก่งครับถนัดแต่ล้านครับยิงไม่เป็น
damage เยอะพอ
เก่งไม่เก่งไม่สำคัญอยู่ที่แรงดันและจังหวะ
เดี๋ยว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 
ที่จังหวะการกระโดดและก้าวเท้า ปัดซ้าย ลงขวาเพื่อหวังผล
ว่าแล้วมัน มันไปมุมมืดกันละ
โอ้ยสองสองดาว
ไม่มีเพื่อนไหมนะ ชิบหายแล้วกูเล่นสไนด้วยเวน ต้องชาร์จนี่หว่า อย่างนี้ต้องชาร์จ
เจอช้างแล้วตัวหนึ่ง
ร้านทันที
ช้างล้มหนึ่ง
หัวเลยเจ็บทุกตัวครับ
โอ้โห เฮ้ยช้างสี่ตัว
พี่พี่พี่เอาเอาว่าเล่นถนัดเลย
กูน่าจะเฟี้ยงระเบิดลืมได้ไงวะเนี่ย
<laughs>
ไม่ใช้ระเบิดว่ะ
ลืมมัวแต่แบบ
งั้น
สับสนตัวเอง
ถ้าพี่จะได้ระดับเอาไว้ผมเองเดี๋ยวผมผมเลื่อนระยะชาร์จได้
มาเลยกูเล่นระเบิดแล้วไม่ไหวจะเคลียร์
ไม่
ไปกันเลยดีกว่าทุกคน
ตามเมื่อกี้ไม่
ระยะชาร์จแล้ว
เมื่อกี้ไม่ใช่ถือว่าอ่อนให้ ดาวหนึ่งเลย
ซ้ำเลย สวย เห็นดาวลำไรแล้ว
พี่ชุบได้พี่
อยู่ดีก็ได้ค่าช้างสองตัวงงมากเลย
มาละมันมาละ เอาหัวแตก
โอ้โห
เอาหัว เอาหัวแตกเฉยเลย
โอ้โห
อ๋อ ช้างยกตี้วะนี่
ที่ได้วงมาเก้าลูกแต่ระเบิดหกลูกโอ้โหกาจะไปเสี่ยงให้ยับซะหน่อยเออ
กันทำ
เฮ้ยไปถึงนู่นเลยระเบิด
เออกลับมาไดมอนด์สองแล้ว
ต่อกัน
อ้าวเอ็มเฉย
อะไรครับเนี่ย ผิดคนปะครับ
เมื่อกี้เอาระเบิดไปล้มเอาระเบิดไปล้มช้างมาสองตัว
ระเบิดล้มช้าง ไปไปแล้วทุกคน
โอ้ดูดินาย
ก็สำหรับคนที่ดู stream นะครับผมที่ใครที่เข้ามาดูไม่ทันก็ stream ย้อนหลังช่อง YouTube ด้านบนได้เลยนะ เข้าไปกด Subscribe กันไว้ด้วย ก็แล้วเจอกันใหม่วันจันทร์ เพราะว่าผมจะ stream วันจันทร์ถึงศุกร์เวลาตีสองถึงตีสี่นะ อาจจะมาเร็วกว่านั้นถ้า ถ้าอารมณ์ดีอะนะ เออ เจอกันใหม่ stream หน้านะครับทุกคน สำหรับวันนี้บ๊ายบายฝันดีจ้า จุ๊บ